ยินดีต้อนรับคณะกรรมการรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ประจำปี 2567 นายสังกร รักชูชื่น ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 นายวินัย รัตนเสถียร ประธานเครือข่ายอำเภอนาทวี นายไวยพจน์ จิตมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทวี รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางเสาวนีย์ ทวีเมืองวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดลำพดจินดาราม โรงเรียนวัดลำพดจินดาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมวินัยใส่ใจอดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียนยิ้มง่ายไหว้สวย ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาพัฒนาชีวิต คำขวัญของโรงเรียน งานเก่งเรียนดีมีวินัยฝ่ายคุณธรรมเป็นผู้นำประชาธิปไตย โรงเรียนวัดลำพดจินดารามมีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 82 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยจำนวน 26 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 52 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ภายใต้การบริหารงานของงานนางเสาวนีย์ ทวีเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลำพดจินดาราม ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานจะมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะมีการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา โดยมีการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู ในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาการ PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารฐานการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศกำหนด ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้แบบร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาด้วยรูปแบบลำพดโมเดล
สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการศึกษาบริบทของโรงเรียนพบว่าสภาพแวดล้อมด้านกายภาพทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนควรจัดให้มีความเหมาะสม ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีแรงบันดาลใจ จนนำไปสู่การเรียนรู้ที่เกิดประสิทธิภาพ โดยใช้รูปแบบลำพดโมเดล วิธีการดำเนินการการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้แบบร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนา โดยใช้รูปแบบวัดลำพดโมเดล มีหลักการที่เป็นองค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. ศึกษาสภาพแวดล้อมปัจจุบันและสิ่งอำนวยความสะดวก 2. จัดสรรงบประมาณและวางแผนการดำเนินงาน 3. นำหลักการพัฒนาตามวงจรคุณภาพ PDCA เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนารูปแบบลำพดโมเดล ผลงานเชิงประจักษ์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมลำพดโมเดล 1. การพัฒนารั้วโรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากข้าราชการครู ผู้ปกครอง ชุมชนและผู้ประกอบการในพื้นที่หมู่ที่ 3 2. การปรับปรุงอาคารเรียนอนุบาลหลังใหม่ ให้สภาพแวดล้อมน่าเรียนน่าอยู่รองรับนักเรียนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจาก บริษัท SCG บริษัท TPI คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ประกอบการในหมู่ที่ 3 เครือข่ายการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ผู้นำชุมชนผู้ปกครองครู และบุคลากรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 43 ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง 3. การปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ได้แก่การซ่อมระบบไฟฟ้า ทาสีอาคารและตัดแต่งต้นไม้ ซึ่งโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน 4. การปรับปรุงห้องสุขาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการทาสี วาดภาพระบายสี ซ่อมระบบน้ำและเพิ่มจุดล้างมือ 5. ทาสีอาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับความร่วมมือจากผู้นำ ผู้ปกครอง ผู้ประกอบการในชุมชน และได้รับบริจาคพัดลมจำนวน 15 ตัวพร้อมติดตั้ง 6. การปรับปรุงจุดเช็คอินโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนในการปรับปรุงจุดเช็คอินให้มีความทันสมัยเป็นที่น่าสนใจเมื่อเข้ามาในสถานศึกษา 7. การปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สวนหย่อมและสนามโรงเรียน ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือในการพัฒนาจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนอย่างสม่ำเสมอ 8. การปรับปรุงอาคารให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้แก่ ห้องสมุด ห้องนาฏศิลป์ บ่อเลี้ยงปลา โรงเพาะเห็ด และแปลงเกษตร จากผลการดำเนินงานในประเด็นท้าทายข้างต้นทำให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่คล่องตัว และส่งผลประโยชน์ต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหลายฝ่ายดังนี้ ด้านผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งด้านวิชาการด้านงานอาชีพด้านคุณธรรมจริยธรรมมีทักษะชีวิตลดปัญหายาเสพติดในหมู่เยาวชนได้ และนักเรียนมีพื้นฐานในการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข ด้านโรงเรียน โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชนได้ โรงเรียนสามารถบริหารจัดการให้นักเรียนมีกิจกรรมปฏิบัติ ทำให้ไม่มีเวลาว่างไปทำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เช่นยาเสพติดและปัญหาชู้สาวอีกทั้งโรงเรียนสามารถใช้ศักยภาพของครูและบุคลากรมาปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์เต็มศักยภาพ ด้านชุมชน ชุมชนและภาคีต่างๆในชุมชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆของนักเรียนลดปัญหาความไม่เข้าใจกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน ทำให้เสริมความเข้มแข็ง ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ 98% นักเรียนมีความสุขในการเรียนการสอนของครู ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 100% ครูได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้ทำงานเป็นทีม 95% ครูมีสื่ออุปกรณ์นวัตกรรมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ตรงความต้องการของผู้เรียน 100% โรงเรียนมีสถานที่และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เป็นที่ยอมรับจากบุคคลภายในและภายนอกสถานศึกษา 100% สถานศึกษามีความปลอดภัย เชิงคุณภาพ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทำงานเป็นทีม เพื่อให้โรงเรียนมีสถานศึกษาและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้มีความปลอดภัย เพื่อเป็นการส่งเสริมสัมพันธภาพที่ดีให้เกิดกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และเป็นที่ยอมรับของที่ชุมชน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ